น้ำท่วมมากๆเลยครับ
ระวังตัวเอาไว้
อืมน้ำลึกมากเลยนะ
เป็นไงทุกคน
วันโว้โอ้โหวันโว้ไอ้ที่ถูกน้ำของเราเลย
มันโบกเลยเนาะแต่ว่ามันโบนี่ไปยากอยู่เครื่อง
นี่ครับคือเคฟครับ คือเคฟ
นี่หวอมนัดแดงนี่ไปง่าย
อ่าเอาสูงเลย
นี่ครับนะครับ
กระบะซิ่งนี่ระวังตัวเอาไว้กระบะ
เออบาดเจ็บที่อย่างไม่ได้เราเรายกสูงดีแล้ว พี่โดมรถเราน้ำถึงประตูไหม
มาถึง
อ่าโอเค ไม่อันตรายถ้าถึงนี่อันตรายเลย
เพราะว่า เพราะว่าน้ำเข้าเครื่อง
อ๋อน้ำมันจะเข้าเครื่อง
เผื่อน้ำเข้ารถเอา
แม่ตอนนี้น้ำเราเริ่มตื้นลงแล้วใช่ไหม
มอเตอร์ไซค์อันตรายนะคะ ข้างหน้าลึกมากเลย ถ้างั้นก็ยกรถช่วยกันขึ้นเกาะกลางเด้อข้างหน้าลึกอยู่นะ มอเตอร์ไซค์ไประวังเครื่องดับนะคะ ไว้ที่เขายกรถช่วยกันรถ
ใช่กระบะซิ่งก็ระวังตัวเอาไว้เพราะว่ามันเตี้ย
อุ้ยดูมันดูมัน
ใครล้อออกนี่ตำรวจจับไปเลยไปประหาร
โอ้โหขนาดฝั่งนั้นก็ไปได้แล้วไม่ท่วมแล้วท่วมแต่ฝั่งเรา
แต่ว่าของเรานี่
กลายเป็นว่าของเราลึกนะทีนี้
ของเราไม่เท่าไหร่
มอเตอร์ไซค์ระวังนะคะ ขึ้นเกาะกลางได้ก็ดีเด้อข้างหน้าลึกนะ มอเตอร์ไซค์ข้างหน้าลึก
มอเตอร์ไซค์ระวังเห็นอะไรเหมือน
น้ำเน่า
อืมเดี๋ยวเนี่ยนี่ครับ
ไปได้แล้วไปได้
ดูแต่ละคน
โอ้โหอยู่ขวา
แม่เลิกไก่อีได้ยัง
มาเลิกแล้ว
ไป.